สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันเนาะในวันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันนี้วันนี้หน้าที่ ยี่สิบแปด เนาะก็จะเป็น ในบทที่สามนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนั่นเองเนาะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ก็จะมีข้อ หก ข้อ เจ็ด ข้อ แปด แล้วก็ข้อ เก้า นั่นเองนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามกันก่อนกันต่อเลยเนาะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่หกเนี่ยเขาถามว่า วิธีการปลูกพืชไร้ดินทำอย่างไร แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนเล่าตามความเข้าใจของตัวนักเรียนเองนะคะอ่ะ วิธีการปลูกพืชไร้ดินทำอย่างไร การปลูกพืชไร้ดินเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบปลูกด้วยน้ำนะคะ เขาจะเรียกว่าไฮโปอะไรสักอย่างใช่ไหมอ่ะ วิธีการปลูกเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ หนึ่งเลยอ่ะ เขาจะต้องมีตัวอาคารใช่ไหมคะ เขาจะมีหลังคาที่สูงโปร่งนั่นเองเนาะ อ่ะ เขียนลงไปนะคะ อาคาร มีหลังคาสูงโปร่งเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของพื้นนะคะ พื้นเนี่ยเขาก็จะปูทับด้วยโฟมที่หนานั่นเองเนาะ ปูทับด้วย โฟมนะคะ โฟมที่หนาๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ลำดับต่อมานะคะ เขาก็จะเจาะรูสำหรับปลูกนะคะ เจาะรูแบบ เจาะรูที่โฟมหรือว่าที่ถาดที่อะไรสักอย่างใช่ไหมคะ เจาะรูสำหรับปลูกด้วย ให้มันมีขนาดนะคะ ที่ห่างกันแบบเท่าๆกันด้วยนะคะ แบบห่างกันสิบเซนก็ห่างกันสิบเซนต่อๆไปนะคะ เป็นระยะที่เท่ากันนะคะ เป็นระยะเท่าๆกัน โอเค ทีนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเนาะ การปลูก ขั้นตอนต่อมาคือเขาจะมีการควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ อ่ะ ก็เขียนไป ควบคุม อุณหภูมิ ให้พอเหมาะนะคะ และอันสุดท้ายเนาะก็คือจะเป็นเรื่องของการให้สารอาหารหรือว่าใส่ปุ๋ยให้เขานั่นแหละนะคะ ก็คือ เขาจะอ่าและ ให้ ให้ใคร ให้อาหารพืช ให้อาหารพืช ด้วยการ ด้วยการ ใช้อะไรคะ ใช้สารละลายเนาะ ใช้สารละลายน้ำนะคะ คือละลายน้ำกับธาตุอาหาร ด้วยกัน เข้าด้วยกันให้มันเป็นอาหารของพืชนั่นเองนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ข้อที่เจ็ดเขาถามว่าชีวกะโกมารภัจนะคะ อันนี้อ่านว่าชีวกะโกมารภัจเนาะ คือใครมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านชีวกะโกมารภัจเนี่ย น้องๆสามารถอ่านชีวประวัติของท่านได้ที่หน้า สี่สิบสี่ ถึงหน้า สี่สิบห้า นะคะ เอาวงเล็บไว้ให้เนาะ หน้า สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบห้า นะคะ ลองไปอ่านกันได้ โอเค ทีนี้ถ้าอ่านแล้วก็มาตอบคำถามกันนะคะ ว่าท่านเป็นใครแล้วก็มีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไรนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านชีวกะกุมารภัจนี้นะคะ ก็คือเป็นแพทย์นะคะ เป็นแพทย์ท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาลเนาะ สำหรับสมัยพุทธกาลเนี่ยก็คือหมายถึงสมัยของพระพุทธเจ้านะคะ สมัยที่ยังไม่ได้ปรินิพพานไปนะคะ ก็คือจะเป็นแพทย์ที่มีความรู้นะคะ มีความรู้แล้วก็มีคุณธรรมด้วยนะคะ คุณธรรมแปดประการกี่ประการก็ว่าไป ก็คือเป็นคนดีนั่นเอง เป็นคนดีที่มีความรู้นะคะ ฉลาดแล้วก็ดีด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลก็คือสมัยที่พระพุทธเจ้ายังอยู่นั่นเองนะ ในสมัยพุทธกาลนะคะ และทีนี้ด้วยความที่เป็นผู้ที่มีความรู้มาก แล้วก็มีคุณธรรมมาก คือเป็นทั้งคนดี เป็นทั้งคนเก่งเนี่ยนะคะ ก็เลยได้รับนะคะ ได้รับการแต่งตั้งนะคะ โดยได้รับ ปึ๊บปึ๊บ การแต่งตั้ง แต่งตั้งเป็นอะไร แต่งตั้งให้เป็นแพทย์ประจำพระองค์นะคะ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละนะคะ แต่งตั้งให้เป็นปืดปืดเป็นแพทย์ ก็คือท่านชีวกะนี้ไม่ใช่ไม่ได้บวชนะคะ แต่ว่าเป็นแพทย์เนาะ ชีวกะโกมารภัจนี่ก็คือเป็นชื่อของเขานะคะ ไม่ได้บวชเป็นพระแต่อย่างใดนะคะ เป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ่ะ ใช้ยาวนิดนึง หรือว่าจะใช้แค่ว่าพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะ พระพุทธเจ้า และนะคะ และยังได้รับการยกย่องอีกนะคะ โห นอกจากจะได้รับแต่งตั้งเป็นแพทย์ประจำพระองค์แล้ว ยังได้รับการยกย่องด้วยนะคะ ยกย่องเพราะว่าเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเนาะ แล้วก็มีความเป็นคนดีนั่นแหละนะคะ ยกย่องให้เป็นครูของแพทย์ เป็นครูของแพทย์หมายความว่าอะไร ก็คือเป็นคนที่แพทย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็คือนับถือนั่นเองเนาะ เป็นครูของแพทย์เลย สุดยอดของแพทย์นะคะ เหมือนเป็นแพทย์ผู้บุกเบิกเลยนะคะ บุกเบิกแพทย์เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยการใช้สมุนไพรอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากจะเป็นครูของแพทย์แล้วยังเป็นครูแห่งแพทย์แผนไทยด้วยอย่างที่บอกไปนะคะ ในชีวประวัติของท่านก็จะมีบอกเลยว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ใช้สมุนไพรในการรักษานั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็ เป็นคำตอบมีทั้งหมดสามบรรทัดด้วยกัน ต่อมาข้อที่แปดนะคะ เขาถามว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่กับข้อความต่อไปนี้ เพราะเหตุใดอ่ะเห็นด้วยไหมกับข้อความที่เขาบอกว่า ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น สำหรับคนที่เห็นด้วยก็ตอบว่าเห็นด้วย แล้วก็บอกว่าเพราะอะไรนะคะ ก็ให้เหตุผลเข้าไปด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกไปเลยว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยเพราะอะไรนะคะ ในกรณีนี้ก็จะยกตัวอย่างมานะคะ ในกรณีที่น้องๆบอกว่าเออเห็นด้วยกับคำพูดที่ว่าผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะ ก็จะเห็นด้วย เพราะว่าอ่ะเพราะ เพราะ พืชผักนะคะ พืชผัก พืชผัก แต่ละชนิดเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีคุณค่ามากมายเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นโหระพาที่เราอ่านมาเนาะ ก็จะทำให้ท้องเนี่ยนะคะ หายจากอาการจุกเสียดแน่นท้องนั่นเองเนาะ ผักแต่ละชนิดก็คือจะต่างต่างมีประโยชน์แบบมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ อาจจะไม่หายขาดแต่ว่าช่วยบรรเทาอาการได้นั่นเองนะคะ โอเค มีประโยชน์มากมาย ต่อ ร่างกายมนุษย์นะคะ ก็เลยนับได้ว่าเขาอ่ะมีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะคะ โอเค ต่อร่างกายของมนุษย์ ต่อมาข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายเนาะ เขาถามว่าการเปิดเพลงส้มตำเหมาะกับสถานที่ท่องเที่ยวในบทเรียนนี้หรือไม่ให้เหตุผลประกอบอ่ะ อันนี้เขาถามหาว่าเหมาะสมไหม แล้วก็ให้เหตุผลเหมือนเดิมนะคะอ่ะเปิดเพลงส้มตำใช่ไหมคะ เพลงส้มตำปุ๊บในสถานที่ท่องเที่ยวในบทเรียนนี้ บทเรียนนี้เข้าไปไหนกัน เข้าไปสวนเกษตรใช่ไหมคะ พูดง่ายๆก็คือจะเป็นสวนผัก เหมือนสวนผักสาธิตนะคะ ปลูกให้ดูว่ามีอะไรปลูกได้บ้างนั่นเองนะคะ แล้วการที่เขาเปิดเพลงส้มตำซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ย เออ มันเหมาะสมไหมกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ อ่ะ แน่นอนว่ามันจะต้องเหมาะสมนะคะ มันเหมาะสมเพราะว่าอะไร ด้วยความที่เพลงส้มตำใช่ไหมคะ อ่ะ เพลงส้มตำ เขาก็จะเป็นการใช้เพลงนั่นแหละนะคะ เหมือนเรานั่งรถท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้เพลงเปิดคลอคลอไปช่วยทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็บางทีก็อาจจะทำให้เกิดความสนุกสนานได้ในกรณีนี้ เขาเปิดเพลงส้มตำ ซึ่งเพลงส้มตำเนี่ย เขาก็จะมีจังหวะที่ค่อนข้างจะเร็วใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเกิดความสนุกสนานได้นะคะ แล้วก็เนื้อหาในเพลงส้มตำเนี่ยนะคะ ก็จะกล่าวถึง การทำส้มตำเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นเหมือน สื่อที่ช่วยให้คนแบบว่า เฮ้ย ทำให้คนเนี่ยอาจจะอยากกินส้มตำขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หันมาปลูกมะละกอกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบแรงกระตุ้นไปด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะให้เหตุผลประมาณว่า เพราะเป็นการใช้เพลงช่วยเป็นสื่อให้คนที่มาเยี่ยมชมนะคะ เยี่ยมชมหมายถึงแบบว่ามาเที่ยวที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ เกิดความสนุกสนานด้วยนะคะ อ่ะ เกิดความ สนุกสนาน จืดๆ เพราะว่าเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากเพลงเนี่ยนะคะ เขามีจังหวะที่เป็นยังไงค่อนข้างที่จะเร็วเลยใช่ไหมคะ เพลงมีจังหวะฟึบค่อนข้างเร็ว ค่อนข้างเร็วก็คือแบบไม่ไม่เร็วเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ช้านะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนั่นเองอ่ะโอเคนะคะสำหรับข้อที่เก้า ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เจ็ด และข้อที่หกนะคะสำหรับวันนี้ก็มีสี่ข้อนี้เนาะในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ และต่อไปจะเป็นหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็ยังอยู่ในหน้าเดิม เอ้ย ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ แต่ว่าตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย